โลโลชโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกม CarX Street เวอร์ชัน พี ซี ครับผมนะฮะเฮ้ยพ่อพ่อผมอยากได้ GTR พ่อ พ่อจะซื้อเบนซ์ให้แก ไม่เอาว่าอิทจะเอา GTR แถมโรเล็กเรือนหนึ่งด้วยนะ ไม่อิทจะเอา GTR แต่เมื่อคืนนะแกเกือบตายไปแล้วนะ มันจะไม่เป็นอย่างนั้นหรอกถ้าอิทได้ขับ GTR โอเค เดี๋ยวพ่อซื้อให้ <laughs> เอออิทจะเอา GTR เออจะเอาอย่างเดียวเลยนะอิทไม่ถามพ่อเลยพ่อมีตังค์เปล่านะอุ้ยพ่อมีตังค์อยู่สี่สิบล้าน เดี๋ยวไปที่ car dealership เลยดีกว่านะครับผม <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะไปสอย GTR กันนะครับผม GTR เนี่ยจริงๆก็มีหลาย gen หลายรุ่นนะครับมีทั้ง อาร์ สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ ใช่ไหมจริงๆมันมีตั้งแต่ R เออตั้งแต่รุ่นอะไรนะ สี่สิบ สองพัน จี ที อะไรอย่างนี้ เราไม่มองครับเรามองรุ่นปัจจุบันดีกว่านะครับผมนั่นคือเจ้า อาร์ สามสิบห้า นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอา อาร์ สามสิบห้า ไปเล่นกันนะครับผมทุกคน เอ่อ จะว่าไปมันอยู่ไหนแล้ว อาร์ สามสิบห้า เนี่ย อ่า อยู่นี่ครับผม ราคา สองแสนเก้าหมื่น นะครับ ซื้อเลย นี่ รู้สึกว่าโฉมนี้จะเป็นโฉม สองพันสิบสอง นะครับผม ก็คือตัวแรกเลยนะครับ หน้าแบบนี้น่าจะใช่นะครับ ผมจำไฟตัดหมอกได้นะครับ อิทจะขับ GTR ในวันนี้นะครับผม ขอลองเดิมๆหน่อยดิ ไปเดิมๆ นี่ ซุปเปอร์คาร์ killer รู้จักเปล่า นี่ นี่ แรงไหมแรงไหมทำไมดูเหมือนไม่แรงเลยวะ <laughs> จริงๆมันแรงกว่านี้ไม่ใช่เหรอ รู้สึกว่าพอมาอยู่ใน CarX Street แล้วมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ไปครับร้อยแปดสิบ โอ้โห ก็ได้อยู่ได้อยู่ ก็พอไปวัดไปวานะครับผม สเปค GTR นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันกี่แรงม้านะ เดี๋ยวมาดูสเปคภายในเกมดีกว่าว่าในเกมที่เข้าประมาณเท่าไหร่นะครับ สเปคภายในเกมเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่ สี่ร้อยเก้า แรงม้านะครับผม ว้าว สี่ร้อย ม้าเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาแต่งคันนี้ดีกว่านะครับผม ดูนะทุกคนดูสิว่าคันนี้เนี่ยจะแต่งได้กี่แรงม้านะครับสำหรับเจ้า GTR นะครับผมนะเครื่องเดิมนี่ก็เป็น วี อาร์ สามสิบแปด นะครับผม สามจุดแปด ลิตร วี หก Turbo นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะแต่งให้สุดไปเลยนะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็แต่งไปแล้วนะ ตอนนี้เราได้ แปดร้อยห้าสิบเก้า แรงม้านะครับผม โอ้โหผมก็คิดว่ามันจะถึง หนึ่งพัน นะ สรุปไม่ถึงนะฮะเขาบอกว่าได้แค่ แปดร้อยห้าสิบเก้า แรงม้านะครับ เออ ก็เดี๋ยวลองไปดูซิว่า แปดร้อยเก้าสิบห้า แรงม้าเนี่ยจะแรงขนาดไหนนะครับผม มาได้เวลาลอง นี่ ไปครับ โอ้โห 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 อืม อืม แรงจริง แรงจริง แต่ว่าจริงๆอยากให้แรงกว่านี้นะครับ ก็เปลี่ยนน้ำมันก่อนนะ เปลี่ยนน้ำมันเป็นน้ำมันสปอร์ตนะครับ แล้วก็เปลี่ยนยางเป็น อ่า racing เลยแล้วกันนะครับผม นี่เป็นไง อันนี้คือแต่งเครื่องมาแล้วนะครับ แต่งสมรรถนะมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แต่งลายแต่งอะไรนะ เดี๋ยวเรามาดู body kit ดีกว่านะครับผม อืม อันไหนสวย อันไหนสวย เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ขอยนโฉม body kit ก่อนนะครับ อืม อันนี้ก็สวยนะทุกคน อันนี้สวย แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ก็ เฉยๆเฉยๆ แต่ชอบข้างหน้าว่าข้างหน้าสวยดี อันนี้เป็นชุดแต่งแบบ CarX Street นะครับ เฮ้ย มันคล้ายๆ คล้ายๆชุดแต่งอะไรทุกคน ใครรู้ช่วยเม้นบอกหน่อยแล้วกันนะว่ามันคล้ายชุดแต่งอะไร แน่นอนว่าผมจะไม่ลืมฝากระโปรงดำนะครับผม เอาละเราก็ทำการแต่ง จี ที อาร์ เสร็จเรียบร้อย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  แล้วมึงจะแอคโคทำไมเนี่ย เดี๋ยวเราเอาไปวิ่งกันเลยดีกว่านะครับผมดูซิว่าจะได้เท่าไหร่นะครับเขาบอกว่าได้สามร้อยกว่าๆนะครับผม แต่ว่าผมไม่เชื่อนะผมว่ามันน่าจะได้ มันน่าจะได้เยอะกว่านี้แหละนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับการจูนการอะไรด้วยนะครับผมแต่ว่า ผมจะบอกว่า ผมก็จูนไม่ค่อยเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับผม อันนี้ก็คือแต่งเต็มที่แล้วตามตามความรู้ที่ผมมีนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า top speed ได้เท่าไหร่ครับ ไป let's go ไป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  โอ้แรงกว่าเดิมเยอะ ไปครับสองร้อยไปแล้ว สองร้อยไปแล้ว โอ้ย เกียร์สามสามร้อยอ่ะโอ้โหไม่ธรรมดา ไปฮะทุกคน สามร้อยสี่สิบสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบกว่าเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันได้แค่เกียร์สี่เอง ในตัดไป ในตัดไปมีสี่เกียร์ <laughs> ไปฮะสามร้อยแปดสิบ สามร้อยเก้าสิบโอ้ยไม่ถึงสี่ร้อยว่ะ ได้สามร้อยเก้าสิบครับผม อืมเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่ ได้สามร้อยเก้าสิบนะครับ อ่าก็โอเคอยู่นะ สามร้อยเก้าสิบสามร้อยเก้าสิบแต่ว่ามันวิ่งอยู่สี่เกียร์ว่ะ ผมอาจจะ อาจจะเซ็ตเกียร์มาไม่ดีนะครับ ถ้าเซ็ตดีๆหน่อยอาจจะถึงสี่ร้อยนะ ไปไปอุ้ยในตัดหมดก่อน ถ้าในตัดยาวกว่านี้ผมว่าสี่ร้อยได้น่าจะได้เห็นอยู่แหละนะครับ แต่นี้ในตัดมันหมดก่อนไง ไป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  สามร้อยห้าสิบสามร้อยหกสิบ ในตัดไปครับ ในตัดไปครับจังหวะนี้ สามร้อยเจ็ดสิบโอ้ยดันไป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 ในตัดหมดก่อนว่ะ <laughs> มันมีอยู่สี่เกียร์เองเหรอ จริงๆมันมีหกเกียร์นะมันมีหกเจ็ดเกียร์นี่แหละนะครับแต่มันวิ่งอยู่แค่สี่เกียร์นะ เออผมก็จูนเกียร์ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะบางคนก็อาจจะจูนได้ดีกว่านี้นะครับอันนี้คือผมจูนเต็มที่แล้วนะได้แค่นี้จริงๆนะครับเพราะว่ามีความรู้แค่นี้จริงๆนะครับผม โอ้เสียดายเสียดาย เกือบถึงสี่ร้อยแล้วได้สามร้อยเก้าสิบนะครับ เนี่ยไปเดี๋ยวเราไปแข่งกันดีกว่านะสักหนึ่งสนามเราไปลุยสนามไหนดีก็น่าจะเป็น ซี หก แหละเพราะว่าเราแต่งมาเป็น ซี หก นะครับผมมาดูซิว่า จี ที อาร์ จะเข้าโค้งได้หรือเปล่านะครับวันนี้ผมก็ไม่ได้จูนเลยมาแล้วก็แต่งๆมาเป็นงั้นแหละนะครับผม มาดูซิว่าจะเฟี้ยวไหมเนี่ยฮะเจอมัสแตงเจอดอทนะครับผม มาครับพร้อม three two one go ออกตัวก็รู้แล้วว่าใครแรงกว่ากันนะครับผมดูฮะ <laughs> โอ้ มัสแตงไปขี้เลยไปขี้เลยมัสแตงอ่ะ ไปรถเราอย่างแรงครับโอ้โหแต่ว่าเหมือนจะไม่ค่อยเลี้ยวเท่าไหร่ ไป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  หมุนในตัดไปครับ อือหือเอาเรื่องจัด อันนี้ผมก็ไปจูนเกียร์มาใหม่นะเออมันวิ่งได้หลายเกียร์ขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตอนแรกจูนไปมันวิ่งได้สี่เกียร์เองโอ้ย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 รถ รถไม่ยอมเลี้ยว อะไรกันนี่ โอ้มึงไม่เลี้ยวให้กูเลยวะ เอาไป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  มันทำไมไม่เลี้ยวไม่รู้ทุกคนสงสัยผมมาเร็วเกินเนี่ย จี ที อาร์ ไม่เลี้ยวซะแล้วเนี่ยครับ มาอยู่ในมือพี่อั๋นนี่รถอะไรก็ไม่เลี้ยวทั้งนั้นแหละตอนเนี้ย <laughs> โอ้โห ไม่ยอมเลี้ยวให้พี่อั๋นเลยเนี่ยครับ จัดไปจัดไปทุกคน ลุยลุยลุยเอ้ยแต่ว่า ทำไม ทำไมบอทมันตามผมมาไม่ทันวะ เหลือเชื่อ ปกติ จี ที อาร์ ไม่ได้แรงขนาดนั้นเนี่ยครับผม สายบอทกำลังงงอยู่เดี๋ยวว่าเลี้ยวทางไหน <laughs> ไปไปทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เอ้ยอย่าบอกนะว่าสนามนี้ชนะแบบงงๆอ่ะ เออชนะแบบงงๆเลยเว้ย ยังเร่งเครื่องได้ไม่เท่าไหร่เองเข้าเส้นชัยไปแล้ว อะไรอยู่เนี่ย เข้าแบบงงๆเลยนะฮะ งงดิงงดิแล้วบอทบอทหายไปไหนหมดไม่รู้ <laughs> งงเลยไปจัดไปอีกสักหนึ่งสนามนะครับดูสิว่า เราจะกินขาดเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่านะครับ ว่า เอาเรื่องเอาเรื่องมาครับผม ออกตัวก็รู้แล้วว่าใครแรงกว่ากันไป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 โอ้โห แค่ออกตัวก็กินขาดแล้วว่า กินยาเรานี่มันแรงจริงนะครับผมแรงจริงอุ้ยอุ้ยแรงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  <laughs> แรงจริงแรงจริง แรงแบบยังไงก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> บินได้นะครับเมื่อกี้โอ้โห สุดยอดไปเลยครับความแรงโอ้แล้วถนนถนนให้แข่งอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอทก็เอาไม่อยู่ครับผมบอทบอกเอากูมาทรมานแท้ๆเอาเอาเอา เอาเอาไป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  สนามนี้มันอะไรของมันวะเนี่ยทุกคน โอ้มันต้องเอารถแบบ เอารถแบบแข่ง drift มา drift หรือเปล่าแบบเนี้ย โอ้สนามนี้แบบว่าเอาเรื่องจัดๆนะครับผม ทางโค้งเยอะมาก โอ้แล้วคือแบบเหมือนมา survival มากกว่าการแข่งนะครับผม <laughs> ตอนนี้เหยียบแรงมากไม่ได้ เหยียบแรงปุ๊บปิวเลยฮะ โอเคเลี้ยวไม่เข้าอีกโอ้โหผมจะทำไงให้รถมันเลี้ยววะเนี่ย อ่ะไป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  ข้างหน้าโค้งเยอะมาก รู้สึกว่า จี ที อาร์ ไม่ค่อยเอาโค้งเท่าไหร่โอ้โหนี่ไงเบรกเบรกเบรกแล้วเลี้ยวเลี้ยวไม่เข้าครับทุกคน <laughs> มันแรงเกินมันแรงเกิน นี่ขับไปเบรกไปอีกก็คนแก่ขับรถนะครับผม <laughs> โอ้ย มันมีสนามแบบยาวๆบ้างไหมเนี่ย แบบยาวๆวิ่งในเมืองอะไรแบบนี้โอ้ นี่สนามนี้มัน มันสำหรับรถ drift มากกว่าเนี่ยเอาจริงๆนะครับผม ว่าแล้วก็ drift โชว์เลยเป็นไง นี่เป็นไงฮะนี่ drift โชว์ drift โชว์ มามา นี่เป็นไง drift เลยแล้วกันนะครับผม ไหนๆมันก็เลี้ยวไม่เข้าแล้วนะครับ drift โชว์เลยฮะ ไปไปไป เฮ้ยจะว่าไปสนามนี้ยาวอยู่นะ จี ที อาร์ เรามันแรงมากทุกคน อ้าว อินเทอร์เน็ต error <laughs> เน็ตหลุด อยู่ๆก็เน็ตหลุดอะไรวะเนี่ยไปเลยยิงไอ้ตัดไป จังหวะนี้ครับ อือหือสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ แล้วก็ เข้าเส้นชัยเรียบร้อยเอาละไหนๆมันก็เลี้ยวไม่เข้าแล้วผมเอาไป drift เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าน้องทับทิมเขียวนะครับเออผมตั้งชื่อให้น้องทับทิมเขียวเป็นไง <laughs> น้องแมลงทับดีกว่าเออชื่อว่าน้องแมลงทับน่าจะเข้ากว่านะครับผมนะ สีนี้โดนใจมากนะครับผมเดี๋ยวเราเอาเจ้าน้องแมลงทับ ไป drift กันดีกว่านะครับผมเติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อนเดี๋ยวน้ำมันหมดนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไป drift กันดีกว่าทุกคนได้มีใครมามีใครมา มีใครไม่รู้นะครับผมนะบิมเมอร์บิมเมอร์ ไม่รู้แหละเราไป drift เลยดีกว่านะครับผม ไปทุกคน drift ลงเขากันมันๆครับ ไอ้ยาวไปยาวไป วู้ส่งเต้าหู้ส่งเต้าหู้ อิทจะเอา จี ที อาร์ ไปครับ ไอ้ยาวไปอ่า ไหนๆแล้วมันก็ไม่ค่อยเลี้ยวแล้วเอามา drift เลยดีกว่านะครับผม เย้ บอกเลยว่า drift บนเขานี่มันโคตรๆนะครับ ยาวไปยาวไปวุ้ยวุ้ยวุ้ยชนไปนิดนึงชนไปนิดนึง อ่านักรบย่อมมีบาดแผลนะครับ อ่า <laughs> ว่างว่างนักรบไปก่อนเลยนะครับผมที่ไหนได้พลาดเองเมื่อกี้ โอเคป่ะ อ่าอาจจะ drift ไม่ค่อย smooth นะครับเพราะว่า drift ไม่เก่งนะครับ โอเคยาวไปยาวไป ไม่งี้ เหตุผลหลักที่ผมซื้อเกมนี้มาเล่นก็เพราะตรงนี้แหละทุกคน ชอบมันมีด่านบนเขาแล้วก็ให้ drift ยาวๆแบบเนี้ยนะครับ อยากให้ Forza มีแบบนี้บ้างจังนะครับ ถ้า Forza มีแบบนี้เกมอื่นก็ไม่ได้ขายบอกเลย <laughs> เอาจริงๆนะ แล้วยิ่งถ้า Forza ทำแบบว่าคนเดินลงจากรถได้นี่คือแบบโอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับ เกมอื่นไม่ได้ขายจริงๆนะครับ โอเคยาวไปยาวไป นี่ไอ้ ยาวไปครับ อาจจะ drift ไม่ค่อย smooth นะทุกคนผม drift ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ drift เอามันอย่างเดียวนะ นี่ลงเขาลงเขา วู้ฮู้ โอ้โหไปไหนเนี่ย drift ไปไหนเนี่ยลงข้างทางไปแล้วเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวไปครับ นี่ ผมว่ารถมันแรงเกินว่ะ จริงๆเอาสักสี่ห้าร้อยม้าก็ drift มันละนะ แต่นี่มันตั้งแปดร้อยม้า แรงเกิน โอ้เป็นไง ปูดปาดปูดปาดเลยรถเราไปไงไปไงเกือบลงข้างทาง นี่ อุ้ยอุ้ยมาเร็วเกินมาเร็วเกิน โอเคครับ โอเคครับมา ได้อยู่ได้อยู่ ถ้าให้ drift แบบเป็นเลนเดียวนี่ผม drift ไม่ได้นะ เหมือนแบบ คลิปฝรั่งเมืองนอกเขา drift อะทุกคนเขา drift แบบเลนเดียวอะโอ้โหแบบ smooth มากนะครับ ไม่รู้เขาใช้จอยพวงมาลัยเล่นหรือเปล่านะ ผมก็อยากใช้จอยพวงมาลัยเล่นเหมือนกันนะแต่ว่า จอยพวงมาลัยผมมันมดขึ้นนะไม่รู้มันเสียหรือยังยังไม่ได้ต่อเลย <laughs> ไม่รู้ไปกินอะไรมา กินอะไรหวานๆแล้วก็ทำร่วงหรือเปล่านะครับมดเต็มจอยพวงมาลัยเลย ไม่รู้มาจากไหน ไม่รู้เสียไปยังนะ เอ๋ วู้ฮู้นี่เป็นไง อ้าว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 ชนชนชน ผมว่าชุดแต่งนี้ก็ดูเท่ไปอีกแบบนะแต่ว่าถ้าเป็นสปอยเลอร์แบบอีกแบบหนึ่งอะที่ที่ที่ไม่ใช่แบบนี้ก็ก็น่าก็น่าจะสวยอยู่อ่ะเดี๋ยวเราไป drift กันต่อเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมจะลองวิ่งไปฝั่งนู้นบ้างนะครับจะลองแบบว่าเป็น drift ขาขึ้นอะไรแบบนี้นะฮะ นี่ drift กันตรงนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ มาผิดที่เอ้ยมามาผิดจังหวะนิดนึงนะครับ นี่มันต้อง drift กันยาวๆแบบนี้ทุกคน นี่ โอ้ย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 มาแรงเกินมาแรงเกิน โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ อ่าไปกันต่อไปกันต่อ นี่อ่าได้อยู่ครับ ไปกันต่อเดี๋ยวเรา drift ขาขึ้นนะครับคราวนี้ ดึงเบรกมือกันยาวๆครับแล้วก็ drift ไปเลย นี่บรรยากาศได้มากอ่ะบอกเลย โอเค ไปฮะไปฮะ โอเคฮะนี่ ยาวไปยาวไป แม่เสียงโบนี่ฟิวฟิวฟิวเลยนะ ไปฮะ drift ขาขึ้น drift ขาขึ้น เย่ เย่ เอาลงลงหญ้าลงหญ้า <laughs> ไปครับไปครับโอ้ยมุมตรงนี้โคตรสวยทุกคน บรรยากาศได้มากอะ แบบกำลังพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับผม เอาเรื่องมากมุมเมื่อกี้นี้ภาพสวยมากนะครับ อยากจะจอดถ่ายรูปเหมือนกันนะแต่ว่า เอามาดิฟมันกว่า ไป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  นี่เสพบรรยากาศเสพบรรยากาศ ครับ ช่วยครับอ่าดิฟกันยาวๆ อ๋อ เนี่ยเกมนี้มันมีดีตรงนี้แหละ มันมีดีตรงแผนที่ตรงบนเขานี่แหละนะครับ อ๋อยาวไปยาวไป ไปฮะ ตรงนี้เหมือนต้องเบาหน่อย แวบ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราเลี้ยวขวา โอเค อุ้ยมาเร็วเกิน ชวบ อ่าได้อยู่ เรียบร้อย ดิฟแบบสวยงาม ไม่ชนอะไร อ่านี่เป็นไง เหมือนจะเทพขึ้นนะเราเนี่ย <laughs> คือถ้าพากไปเล่นไปมันก็ไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่ครับทุกคนถ้าเห็นผมเงียบนี่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าอะไรหรอกนะคือตั้งสมาธินะครับเนี่ยพอพอพากไปมากๆปุ๊บสมาธิหลุด ขับหลุดไปเลยนะฮะ โอเคไป อ่าเดี๋ยวขึ้นเขาไปฮะ แล้วก็ไปจอดที่ปั๊มน้ำมันปั๊มเดิมนะฮะ วู้ฮู้ นานไงล่อเสาไฟฟ้าไปแล้ว <laughs> โอเคประมาณนี้ครับทุกคนกับเจ้า GTR R สามสิบห้า นะครับอิทจะเอา GTR นะครับผมในที่สุดอิทก็ได้ขับ GTR สักทีนะครับผม <laughs> โอเคครับทุกคนวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไม่เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยละกันนะครับผมที่สำคัญเลยฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย